ครับผมก็วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ หลังจากหวยออกไม่ถูกหวยก็ มาหาดักหนูเป็นหนูไปขายครับ นี่ครับไม้ป่ามัน ป่ามันในตำนานครับผม มาไม้นี้ไม่เคยผิดหวังครับเนี่ยมาดูหลังแรกใส่ไว้ตรงนี้
หนูมันก็ได้ขาย
แต่คิดว่าหลังนี้น่าจะถูกเพราะว่าผมมั่นใจมากครับ
ไอ้หวยนี่แหละซื้อทิ้ง
หวย
โอ้ <laughs> สองตัวสองตัว
เป็นไง โอ้แม่บ้านบอกว่าหลังเดียวสองตัวเลยครับ ไปตามไปชมครับผม
โอ้
นี่ครับที่ใส่ที่นี่ โอ้โห สองตัวนะครับตัวใส่ได้เลยครับผม หลังจากปล่อยให้มันโตประมาณ เดือนหนึ่งนะครับรู้สึกว่าตัวโตขึ้นเยอะเลยครับ นี่ครับผม สองตัวเลยครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้แม่บ้านยกขึ้นมาดู โอ้โหติดยังไงสองตัว ตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ กินสองก็ฮอตเลยครับ
โอ้ หนักอยู่ด้วยเนี่ย
ไหน เราใช้เหยื่ออะไรนะ หัวเชื้อ
เหยื่อ กันเนอร์
เออแล้วก็ให้ให้เจ้าของภาษาอะไรนะ กระนุยบ่
<laughs> กันเนอร์กันเนอร์
โอ้กระเนินนะครับ กระเนินครับฉีดทีเดียวเข้าสองตัวเลยครับผม ของแท้ครับของแท้เนี่ย เจ้าของภาษาเองครับผม โอเคขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับผมไม้ป่ามันครับไปกำลังจะเดินกลับครับ แม่บ้านเดินมาบอกว่าหลัง หลังที่ไปดูดูเมื่อกี้ติดสองตัวครับกำลังจะกลับ แม่บ้านบอกว่ามาติดอีกแล้วบอกไหนตัวที่ที่เราได้ที่แรกสองตัว
สองตัว
นี่ครับที่ได้ที่แรกสองตัวนะครับ มาหลังเดิมนะครับนี่ นี่ติดอีกแล้วขนาดว่าข้าวหมด ติดอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เข้าเต็มลำเลย ดูครับ ให้แม่บ้านยกให้ดู จุดนี้สามตัวหลังเดียวสามตัวครับ <laughs> ดูขี้ออกเลย ขี้ออก โอเคไหนหัวเชื้อ นี่ครับตัวที่ตัวหนึ่งนี่ตัว ตัวที่สองตัวที่สามครับ หลังเดียวสามตัวเลยครับ พี่น้องครับ รอบแรกเดินไปมาดูรอบแรกหลังแรกเลยครับติดสองตัวนี้หนึ่งสองแล้วกำลังจะกลับเดินเลยมาเดินดูอีกรอบเอ้าติดอีก เป็นหลังเดียวหลังนี้ตุจุดนี้นะครับ สามตัว โอเคครับมันมันครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับหัวเชื้อกระเนินนะครับ นี่ครับแสงมันจะนั่นหน่อยนี่ครับกระเนิน สามตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันต่อครับแต่ว่าข้าวหมดแล้วครับ จะใส่ทิ้งไว้เฉยไม่รู้จะติดหรือเปล่าข้าวหมดแล้ว
เหยื่อ
โอเคครับผม นี่ครับแม่บ้าน ครับผมดีเหยื่อหมดนะครับ ก็เลยเอาหัวมัน นี่แหละในป่ามันแหละครับมาเสียบ แล้วก็สีดด้วยหัวเชื้อ กำลังใส่รังนี้อยู่ครับได้ยินอีกเสียงรังหนึ่งดังตุ๊บเลยครับ ไปตามไปดูครับ นี่ ไอ้ป่ามัน ดังตุ๊บเลย ใส่ตรงนี้ อ้าว เรียบร้อยครับ
แต่เมื่อกี้
เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้เองครับตัวนี้ กำลังจะพากันกลับบ้านครับ โอ้ยติดมาอีกแล้วครับเข้าหัวเลย อันนี้ใช้เหยื่อมันนะครับ เพราะว่าไม่มีลำก็เลย
หัวเชื้อ
ครับ กระเนิน ใช้เหยื่อมันเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาผมเอาหัวมันให้ดู นี่ครับหัวมันทำขี้เหร่ๆอย่างนี้แหละครับแล้วก็ผมก็ฉีดด้วยหัวเชื้อเนี่ยยังเป็นรอยฉีดน้ำน้ำน้ำหัวเชื้ออยู่ครับ นี่ กำลังจะกลับบ้านได้ยินตุ๊บหลดเลยเดินมาดูเรียบร้อย เพิ่มมาอีกวันนี้สี่แต้มครับผม โอเครู้เรื่อง สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็มากู้กับดักเหมือนเช่นเดิมตอนเช้า พอดีวันนี้ตอนเช้ามาคนเดียวครับผมแม่บ้านทำหนูที่ได้เมื่อคืน มีลูกค้าเร่งด่วนนะครับ จะเอาหนู กลับกรุงเทพด้วยก็เลยให้แม่บ้านอยู่อยู่ทำหนูวันนี้เลยมาดูคนเดียวครับ นี่มาดูหลังแรก เมื่อคืนได้ไปสามตัวครับหลังเนี้ย หนูถ้าเป็นหนูเป็นเฮ้ยเสียงร้องครับ ได้ยินไหมครับพี่น้องครับ นั่น อุ้ยเสียงร้องครับหลังนี้เมื่อคืนโดนไปสามตัวแล้วนะครับ นี่ใส่ไว้ตรงนี้ครับนี่นี่ นี่ครับ เอาโดนแล้วครับร้อง ติดขาครับ เออผมก็ไม่ได้ดูกล้องมัวแต่ดูหนู มาดูกล้องเจอหนูหรือเปล่าครับ นี่ครับเต็มขา อู้ขาบวมเลยครับน่าจะโดนแต่เมื่อคืนนะครับ มันเป็นหนูครัวนะครับตัวจะไม่ค่อยใหญ่พวกนี้จะอยู่กันเป็นฝูงครับ ฝูงหนึ่งก็มีหลายตัวครับผมมาแล้วครับแต้มแรก หลังนี้หลังเดียวก็สี่ตัวแล้วครับ <laughs> อย่างหมานครับหลังนี้โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม มองไม่ค่อยเห็น โอเคครับ